สวัสดีค่ะอ่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ หนูชื่อ
น้องนิดนา
ชื่ออะไรคะ
ชื่อแต่อา
ชื่อ เจ อาร์ เรียนอยู่ห้องใครคะ
หนูตอนที่นั่งคุณครูเหมือนกัน
อ๋ออยู่ห้องคุณครูเหมือนกันโอเค อ่ะเราทำโครงการเรื่องอะไรคะ
เรื่องอาชีพค้าขาย
อาชีพค้าขายมีกี่ระยะคะ
ก่อนเลยนะ
สามระยะ ระยะอะไรบ้างคะลูก ระยะที่หนึ่ง
ระยะ ระยะย่อมตอน
ระยะที่สอง
ระยะพัฒนาโยการระยะที่ถามถ้าอยู่โครงการ
ระยะที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้เป็นระยะที่หนึ่งนะคะ เป็นระยะเริ่มต้นโครงการ ระยะเริ่มต้นโครงการนี้เด็กๆก็จะบอกประสบการณ์เดิมของตัวเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้อง เจ อาร์ เนี่ยมีประสบการณ์เดิมเรื่องการค้าขายยังไงอ่าน้อง เจ อาร์ ประสบการณ์เดิมของน้อง เจ อาร์ คือเห็นอะไรนะคะ
อืม
เห็นคนขายของที่ไหนคะ
ที่บ้าน
โอเค น้อง เจ อาร์ ก็เคยเห็นคนค้าขายที่บ้านนะคะ เนื่องจากว่าบ้าน เจ อาร์ ขายของใช่ไหมคะ
ต้าแล้วไก่กันหนุนด้วย
อืม โอเค
แล้วแล้วไก่น้ำ
เก่ง อ๋อ เก่งมากเลยค่ะ ในระยะที่หนึ่งนี้ก็ยังมีการตั้งคำถามจากประสบการณ์เดิมของเด็กๆนะคะ เดี๋ยวมาดูคำถามของน้องนินากัน น้องนินามีคำถามว่าอะไรนะ
รู้จักขายของที่ไหนดีนะ
โอ้ น้องนินาก็มีคำถามว่า หนูจะขายของที่ไหนดีนะ เยี่ยมมากเลยค่ะ เก่งมากค่ะ อันนี้เป็นระยะที่สอง ระยะพัฒนาโครงการนะคะ ระยะพัฒนาโครงการนี้เด็กๆก็จะไปสืบค้นคำตอบนะคะ เกี่ยวกับคำถามที่ตัวเองถามมา แล้วก็จะแบ่งเป็นสามกลุ่ม กลุ่มนี้เป็นกลุ่มของ
ช้อปปิ้งออนไลน์
อ๋ออันนี้เป็นกลุ่มของช้อปปิ้งออนไลน์ อันนี้เป็นการเกี่ยวกับการช้อปปิ้งออนไลน์ใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่ออะไรคะ
หนูชื่อน้องบัว
น้องบัวอ่ะวันนี้น้องบัวไปสืบค้นคำตอบจากคำถามของตัวเองมา น้องบัวเนี่ยถามว่านอกเซเว่นเนี่ยเขาขายของยังไงใช่ไหมคะ
ใช่
อ่าน้องบัวก็ไปหาข้อดีข้อเสียของการค้าขายมาด้วยนะคะคำตอบอยู่ข้างบนนี้ใช่ไหมที่น้องบัวทำมาใช่ไหมคะ และอันนี้ใครทำมาคะ น้องบัวกับคุณพ่อใช่ไหมคะ
ใช่
อ่าอันนี้เรียกว่าอะไร
เซเว่น
เซเว่นเป็นผลงานของน้องปารินในกลุ่มค้าขายในชุมชนนะคะ น้องปารินไปหาคำตอบเกี่ยวกับคำถามที่ว่าหนูจะขายของได้ไหมใช่ไหมคะ
ใช่
อ่าแล้วสรุปว่าเราขายของได้ไหม
ได้
ได้ อันนี้อ่าผลงานที่เห็นอยู่นี้เป็นค้าขายที่ไหนคะ
ในหมู่บ้าน
ในหมู่บ้านเยี่ยมมากเลยเก่งมากค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปิดท้ายด้วยการร้องเพลงของโครงการของเรานะคะ เพลงในโครงการของเราชื่อว่าเพลงอะไรคะ
แอบเหรอ ชื่อเพลงค้าขายเราแอบเหรอ้
โอ ค้าขายน่ารักมากชื่อว่าเพลงขายจ้า ขายจ้าขายเอาเริ่มค่ะ ขายจ้าขายน้องเคยค้าขายหรือเปล่า สินค้าราคาย่อมเยาลูกค้าของเราก็มากมาย คนขายหญิงชายก็มากมี ค้าขายดีดีร่ำรวย อ่าเด็กๆขอบคุณครับขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
We are P B S.